ตอนนี้ฝนก็ตกนิดหน่อยนะคะ <laughs> ลูกผู้หญิงอย่างเราก็เลยอยู่นิ่งไม่ได้ จัดไป ข้างบ้าน <laughs> เอาเบ็ดไปปักแล้วก็เอาปลาไปตีเล่นๆเผื่อมันได้ก็เอามาทอดกินทำกับข้าวได้ เป็นคุยชีวิตไม่เหลือเฮียแล้ว <laughs> ตกปลาสิครับรอเฮียอะไรอ่ะรอรอให้อดตายไงคะ <laughs> ไป ไปตกที่ไหนก็ขอเจ้าที่เจ้าทางก่อน ไม่ใช่ไปยืนตกมั่วซั่วโดนยิงตายห่านะ อ่ะ ไปตกปลา ไม่รู้อะตกแม่งทุกวันอะตกไม่ได้ก็ตกแม่งอย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยวแม่งต้องได้สักตัวอะวะ ฮะ นะ ที่มือหนูอะ ไม้ไผ่ไง เอาไปปักเบ็ด อืม
ตัวหนึ่งไม่มี อ้าวอ้าวแดงเอาไปไหนแดง
โอ้ยเดี๋ยวเติมน้ำมันให้โอ้ ห่วงจัง ไปค่ะ <laughs> ไปตกปลาข้างบ้าน
ไหนแล้วเบรกไหน
นั่นแน่หนูจะไปพัน หนูจะไปพันกับ ปลา